แม่ท้องพ่อได้ครับนี่
แม่ท้องพริกแดงครับ3 เดือน
คู่นี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทครับผม
49,000อย่างหนาอย่างใหญ่นะครับรุ่นธรรมชาติแม่ท้องพร้อมเลยล่ะเห็นบ่
ครับผม หนอกตั้งครับ
ด่วนนะครับพี่น้องครับเอาลูกไปแล้วอยากไปเล่นน้ำมูครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้บุญชูกะสิพามาเอาที่เด็ดจากคอกของพ่อสิทธิ์หรือว่าพ่อสิทธิ์ฟาร์มนะครับเนาะ มีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่อย่างเด็ดเลยนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้หัวโล้นแล้วก็ท้องสุดโตอยู่นี่มีให้เบิ่ง3ตัวอยู่ต้องบอกว่าราคานี่เร้าใจเลยนะครับพี่น้องครับอันนี้3ตัวนี้ผมหูราคาแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีแม่ลูกเทพๆมาฝากพี่น้องแล้วก็พิเศษสุด สำหรับผู้ใดมักสายดำนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกรุ่นธรรมชาติซื้อ2ได้3นะครับเนาะอย่างหนาอย่างลึกอันนี้ผมก็หูราคาแล้วนะครับเนาะ ก็เตรียมโทรศัพท์กดไว้เลยก็ได้พี่น้องครับพิกัดของคอกพ่อสิทธิ์นะครับเด้อกะอยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะอยากจะได้งัวฟลิปใหญ่ๆมาคอกนี่ได้ครับพี่น้องครับเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปเบิ่งงัวเร็วๆกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮานะครับผมแม่ทองที่เด็ดครับผมแม่ลูก2ได้3มีอยู่2คมครับผม สำหรับพิกัดเฮาครับบ้านโนนแต่ตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับเบอร์โทรกับ 0924345192ครับอีกเบอร์กับ 0878641623ครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผม
อันนี้ของเขานี่เปิดแบบส่งฟรีทั่วอีสาน
แมนส่งฟรีอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ส่งฟรีทุกตัวครับไม่คิดค่ารถครับผม
คู่แรกเบอร์แรกครับผม
เอานี่แหละครับผมสายดำ
สายดำนะครับพี่น้องตัวนี้นี่แม่ย่างลึก
ครับผม
แล้วก็แม่ท้องเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่ทองครับ
เป็นโลนธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่น
หล่นธรรมชาติครับผม
อวยให้ดีๆก่อนนะครับเนาะเนี่ยตัวแม่นี่ย่างลึกเลยนะครับ
ครับผม
เอาแม่ก้อนก็ได้แม่ท้องพ่อได้ครับนี่
ครับ แม่ทองพริกแดงครับ3 เดือน
พริกแดง3 เดือนตัวนี้บามันจะจ๋าเลยนะครับเบิ้งหูสั่นๆนี่แหละครับ
ครับผม ครับผม หมูสันครับ
พริกแดง3 เดือนแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ143 44ครับ
143 144นะครับลูกที่ใดครับในท้อง
ครับผม ว่าลูกสองครับผม
งัวลูกที่2นะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวแม่ท้องเนี่ยลูกเพิ่นครับลูกล้นธรรมชาติลูกตัวนี้จะ
ครับผม ลู กบ่ชัดเจนนะครับตัวนี้
อ๋อนี่ลูกว่าชัดเจนจักเดือนเหรอครับ
ประมาณ6 เดือน7 เดือนครับ
ประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับเด้อเดี๋ยวให้พอแล้วไล่มาใส่แม่ให้นะครับเนาะซื้อ2ได้3นะครับพี่น้อง
ครับ 2ได้3ครับผม
นี่เบื้องหน้าตาบามันเอาทั้งกับบันนี่นี่นะครับเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเห็นว่าโอ้ยดีๆกันนะครับเนาะ อ่ะ คู่นี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทครับผม
49,000 อย่างหนาอย่างใหญ่นะครับ โล้นธรรมชาติแม่ท้องพร้อมเลยล่ะ เห็นบ่ ด่วนนะครับพี่น้องครับ เอาลูกไปแล้วอยากไปเล่นนำหมู่ครับ นี่หนอกตั้งๆ นี่แหละครับผม นี่เบื้องหน้าโล้นธรรมชาติบ่พี่น้อง เบิ่งเอา นี่แหละครับ บราห์มันมาเลยนะครับเนาะ ผู้ใดมักสายดำ เบิ่งความหนานะครับพี่น้อง นี่ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
เอาเบิ่งท่ายางนะครับบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งท่ายางนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลูกเพิ่นก็ย่างมาหาแม่แล้วครับผม นี่ เบิ่งท่ายางเอาไปใส่ลูกก็ได้ครับ นี่ คนหางบักใหญ่คือกันนะครับเด้อ นี่แหละ 49,000 แม่ลูกเด้อครับ แม่ก็ท้องแล้ว เอาผู้ใดเห็นแล้วอย่ารอช้าครับพี่น้องครับ
นี่ครับ ลูกเพิ่น
นี่นะครับเด้อ
ไปแล้วครับผม
ลูกตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ครับผม
ลูกสูง 120 กว่านะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดเห็นบ่ชัดไปเบิ่ง ย้อนขึ้นไปเบิ่งอีกก็ได้นะครับเนาะเบอร์แรกนะครับ
ครับผม
พวกนมตุ่มนมติ่งถ้ามีสิบอกนะครับเด้อ 49,000 แต่ตัวนี้ก็น่าสนแล้วตัวพี่น้อง เอาเบิ่งเอา นี่แม่ลูกไหม เห็นไป อะไรมาพอ นี่ นี่นะครับเด้อ เอาคู่แรกก่อน ตัวที่สองก็ตัวใดครับ
เอาแม่ลูกคือกันครับผม
แม่ลูกคือกันนะครับเด้อ เราจะพาเบิ่งแม่ลูกอีกครับ
เอาสองได้สามเลยครับ
เอาสองได้สามก่อนเลย โอ้ เอาที่เด็ดให้เบิ่งก่อนเลยบ่ครับ
เด็ดๆ เลยครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวบ่ครับนี่
เอาอันนี้งัวสาวก็ได้ครับผม
อันนี้งัวสาวงัวเดียวเด้อครับเด้อ
งัวเดียวครับผม
ยกชุดซะกันครับตัวนี้โลดพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้จักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ประมาณ 5 ถึง 6 เดือนครับ
5 ถึง 6 เดือน ไอ้ลูกพ่อใดบุครับนี่
บ่ชัดเจนครับผม
สูงส้นสูงในวัดไหมครับตัวนี้
บ่ทันได้วัดครับผม
เกือบๆ 130 เบียดๆ บวกลบเด้อครับพี่น้องตัวนี้
ครับผมบวกลบครับ
นะครับเนาะ
25 บวก
นี่ นี่นะครับเด้อ ประกันให้ 125 ได้แท้ๆ ละ
ครับผม
อ่ะ เบื้องหลังนะครับ โอ้โห ตัวนี้ ทางพุ่นลูก เดี๋ยวสิอวยให้นะครับเนาะ นี่ ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับนี่
ถ้าเอาไปนำตัวนี้ 13,000 บาทครับผม
คันยกใช้ชุดนี้อะ ตัวนี้ให้พิเศษ 13,000 ครับพี่น้องครับ
เอาไปใส่เลยครับ
เออ 13,000 กับ 49 ได้เป็นสี่ตัวบนตัวนี้
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับ 13,000 ถ้ายกชุดนะครับตัวนี้ ถ้าแยกเอาตั้งหากนี่ยังถามมาอีกที่หนึ่ง
ถามได้ครับผม
ถามได้เด้อพี่น้อง เคยเบิ่งสีงัวคักๆ กัน เออ นี่นะครับ เบิ่งข้างนี่ เออ นี่ อ่ะ คืออยู่นำกันดีแท้พี่น้องบัดนี้
อยู่นำกันครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ นี่แหละจุ่มนี่นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่ลูกเทพนะครับเนาะบัดนี้ เอาค่อยๆ เบิ่งไปเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวยังหลายเด้อครับ ผู้ใดรอหัวโล้นอยู่ ขอรอติดตามกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็อีกลูกเทพของแม่ใดบุครับ เดี๋ยวยังเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ
อันนี้ครับผม
เดี๋ยวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกเทพอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับ
สองได้สามครับผม
โอ้ แม่ลูกเทพนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกก่อนนะครับเด้อ นี่ ลูกพ่อใดบุบักใหญ่เลยครับ
31 ครับ
KF31 ตัวนี้สูง 135 ถึงบ่
ประมาณนะครับ
ประมาณนะครับพี่น้อง KF31 นะครับเนาะ
ครับผม
นี่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ 10 เดือนได้ครับ
ประมาณ 10 เดือนได้เด้อครับพี่น้อง สูงใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เห็นว่าแม่ท้องแล้ว
แม่ท้องแล้วครับ
แม่ท้องพ่อใดครับ
ท้องช็อกโกแลตครับผม
ท้องช็อกโกแลตจักเดือนครับ
2 จะ 3 เดือนครับ
2 จะ 3 เดือน ตัวนี้สีแดงดีนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับเนาะ ช็อกโกแลต 2 จะ 3 เดือนนะครับ นี่หน้าตานะครับเนาะ เออ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาคู่กันให้เบิ่ง อ่ะ นี่ คู่นี้ซื้อ2ได้
ครับ
3อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 92,000 บาทครับ
92,000พี่น้องอันนี้ตัวบักงามนะครับเด้อเอาเลือกเอานี่แหละ
ครับผม
92,000 แต่ลูกกับราคาเท่าไหร่พี่น้องเบิ่งเอา
ครับผม แยกได้ครับผม
แยกได้ยกได้แข้งขาบักใหญ่นะครับเนาะตัวนี้เบิ่งเอา
หลังไม้ครับ
ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดก็ย้อนขึ้นเบิ่งอีกก็ได้นะครับเนาะ นี่เบิ่งไทยทั้งแม่ทั้งลูกเบิ่งเทียบกันเอาเด้อครับเด้อ อ่ะ นี่บ่มีปานบ่มีดังนะครับพี่น้องครับ อ่ะ
แม่เพิ่นสีดังอยู่ฝั่งนั้นนะครับ
แม่ทางคุณดังอยู่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ทางนี้ครับ อ่ะโอ้ยเบิ่งทายางของแม่ครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อเบิ่งทายางเอาไว้มาเลยครับแม่ใส่150พุ่นเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่ะนี่ตัวนี้จังเบิ่งอีกครับพี่น้องสีบ่ชัด
เห็นบ่ครับดัง
แม่มันก็สีด่างทางนี้นิดนึงนะครับเนาะทางขวานี่เอา นี่ เห็นชัดบ่พี่น้องตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ เบิ่งมุมนี้ก็ได้เบิ่งแผ่นหลัง โอ้ยสีแดดคือเป็นสั้นพี่น้องเอาเห็นบ่ อ่ะ นี่แหละคู่ใหญ่เด้อครับโค้มนี่พี่น้องมาเบิ่งเอาอีกที่หนึ่งบ่มีผิดหวังหรอกครับนี่ คู่นี้ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง คู่ต่อไปครับพี่น้อง
เอาไปเป็นแม่ลูกภูครับผม
แม่ลูกผู้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ขึ้นกันนะครับเนาะเดี๋ยวตัวนี้จะมาเบิ่งสีอีกที่หนึ่งครับเพราะมันแดดบด แม่ลูกตัวผู้
เอาตัวแม่ก่อนครับหน่อยใกล้ๆ
เอาลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ผม
เอาจับง้อไว้นะครับจะเห็นสีชัดๆนะครับเนาะ นี่อันนี้ก็ลูกเทพเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อเป็นอวยงัวคักๆกันพี่น้อง โอเคแม่โอเคแล้วเอาลูกมาครับบัดนี้ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะอันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกพริกแดงครับผม
ลูกพริกแดงจักเดือนเหรอครับ
ประมาณ3 เดือนแล้วครับ
ประมาณ3 เดือนนะครับพี่น้องเดี๋ยวนะครับเด้อโอเค เดี๋ยวไว้ให้นี่ประมาณ3 เดือนนะครับเนาะ ประมาณ3 เดือนแม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องแม่
ครับผม150บวกครับ
150บวกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกพริกแดงประมาณ3 เดือนนะครับเด้อเบื้องข้างนี่เอา3 เดือนแม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง
เป็นสัตว์รอบหนึ่งเมื่อก้อนนี่ครับ
เป็นสัตว์ อันนี้เป็นสัตว์เหรอเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับผม
เอาราคาจังฟังกันเถอะเบิ่งงัวก่อนนะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตา ถือว่าเป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับ นี่แข้งขาหน้าตาเบิ่งเนื้อหนังตัวนี้อุยุเลยนะครับ เด้อที่เด็ดพี่น้องอ่ะ เบิ่งหางก่อน นะครับราคาค่อยฟังนะครับ นี่เอาหางแม่บักใหญ่ นี่ นี่นะครับเด้อเอาคู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
69,500 บาทครับผม
คู่นี่ 69,500 อันนี้คืองัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
69,500 นะครับเนาะ 69,500 เอา นี่ มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ เอาบังทายยางครับวันนี้ เบิ้งสาสาสาเด้อครับพี่น้องเบิ้งขีบุญชูนะครับเนาะ นมมาตุ่มมาติงเหรอครับผม
ครับผม
นี่ นี่นะครับเนาะ
ลูกหนังหนาๆด้วยครับ
แดดไปใส่พี่น้องเอ้ยงัวงามๆแหม เอา นี่แหละครับพี่น้องครับเอา 69,500 นะครับเดี๋ยวจังมาเบิ้งไหมครับพี่น้องท้ายคลิป
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกคู่นะครับเนาะ
เอาแม่
ใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นคู่แม่ลูกผู้อันนี้เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้อง โครงสร้างไง
สูง155บวก
155บวกเด้อครับพี่น้องครับคู่นี่นะครับเนาะ นี่155บวกเดี๋ยวให้มันจับยืนดีๆครับ ลูกนี่ตัวบักใหญ่บักยาวนะครับเนาะโอเค อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้มันอวยกันพี่น้องอ่ะ155บวกแม่ใหญ่นะครับเนาะ แม่บักใหญ่ อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนครับ
ประมาณ4 เดือนกว่าครับ
ประมาณ4 เดือนกว่าเด้อครับพี่น้อง 4 เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่หน้าตาเพิ่นนะครับ อ่ะลูกช็อกโกแลต4 เดือนกว่า เออ นี่นะครับเด้อผมนี่อ่ะเดี๋ยวได้พี่น้องผมจัดหัวให้เบิ่งชัดๆกันนะครับ อึ๊บอ่ะคู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
53,000 บาทครับ
53,000เด้อพี่น้องครับ
ผม
เอา53,000นะครับเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
อ่ะแม่ท้องว่างเอาเบิ้งทายยางครับบัดนี้ เดินนี่สีชัดๆนะครับเนาะเออวนไปเลย อ่ะ53,000พี่น้องคู่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะเกือบ160นะครับเนาะ เออ อ่ะเบิ้งชัดๆครับ อ่ะเออนี่จะได้เห็นชัดๆนะครับ53,000
ครับผม
โอเค อ่ะนี่แหละเห็นชัดไปนี่แหละสีครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผู้ใดเห็นสีบ่ชัดของแม่ลูกสองคู่นี่เดี๋ยวผมทวนให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อแดดออกแล้ว อ่ะนี่นะครับคู่นี้69,500นะครับเนาะ
ครับผม
ให้เพิ่นไล่มาทางนี้เบิ่ง นะครับไป เออเอาแม่ทางผิดครับ อ่ะเอาแม่ทางนี้ ดึงแม่ไป อ่ะทวนให้เบิ่งนะครับเด้อคู่นี้นี่สีมันเป็นจังซี่นะครับเนาะโอเคครับเออ นี่69,500เด้อครับพี่น้องครับ69,500อ่ะ นี่หนาๆนี่แหละครับสีเป็นแบบนี้ ยกหน้ากันนะลูก เออ69,500เนาะ นี่คู่นี้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวทวนเบิ่งอีกตัวนี้ครับบ่ทันได้ชัด สีอันนี้คู่ใหญ่ๆนี่ครับผมนี่แล้วลูกตัวนี้ครับพี่น้อง90,000เท่าไหร่ก่อน
92,000 บาทครับผม
92,000เอาลูกขึ้นลูก นี่ทวนให้เบิ่งสีตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ตัวจริงๆมันบักใหญ่นะครับเนาะ92,000นะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะคือบ่ยกหน้าขึ้นนี่ลูก เออเดี๋ยวเด้อ อ่ะ92,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้เอา ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง
ตัวต่อไปเป็นแม่ท้องเหรอครับบัดนี้
อ่ะเป็นแม่ท้องหัวโล้นๆนะครับเด้อ แม่ท้องหัวโล้นๆนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันเอา นะครับ ได้เอาออกมาให้เบิ่งนะครับ อ่ะลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ลุก
นี่นะครับเด้ออ่ะนี่ตัวที่เด็ดครับพี่น้องครับโอเค
ครับผม
อ่ะ ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพ่อใดครับ
ท้องCY178 3 เดือนครับ
CY178 3 เดือนตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับตัวหนาพร้อมยาวพร้อม
ครับผม โลนธรรมชาติครับตัวนี้มันแท้เลยครับ
โล้นธรรมชาติท้องจักเดือนแล้วก็
3 เดือนครับ
3 เดือนลูกที่ใดครับ
ว่าลูกสองสิไปครับ
งัวลูกสองสิไปเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่หน้าตานะครับเนาะ หน้าตา นี่ อ่ะ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงประมาณ145บวกครับ
145บวกเอาตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ไป57,000 บาทครับ
เปิดไว้57,000นะครับเนาะหันหน้าทั้งคุณลูก
ครับผม
นี่นะครับเด้อ57,000เนาะ
ครับผม
57,000หันหน้าทั้งคุณลูกจะเบิ้งมันสู้เถอะ นี่นะครับเด้อเอา นี่57,000นะครับเนาะ นี่57,000เอาเบิ้งทายยางแล้วเบิ้งอีกครั้งนะครับบัดนี้ วนซ้ายมาครับบัดนี้เดี๋ยวจังเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นี่
นี่ครับ
57,000อ่ะ นี่57,000ตัวใหญ่ๆทึกๆนี่แหละครับผม
ครับผม
เบิ้งมุมนี่เห็นความสมส่วนตัวใหญ่เด้อครับเด้อเอาดูมุมสูงล้นธรรมชาติหูสั้นๆตัวบักยาวเลยนะครับพี่น้อง
ครับผมยาวดีครับตัวนี้
นี่เบิ้งกล้าม ถ่ายนะครับเนาะ นี่เบิ้งเล็บเบิ้งขาเทเบิ้งหน้าตรงครับผม นี่นะครับเนาะ อ่ะเดินครับอันนี้เบิ้งถ่ายยางครับผมมาเบิ้งตัวจริงนะครับเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมอ่ะ นี่นะครับ57,000มาเอาพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวบักใหญ่เบิ้งไทย อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับอันนี้
ต่อไปก็โลดเหมือนกันครับ
ต่อไปเป็นงัวโล้นเส้นกัน ใส่ใกล้เคียงกันเลยเด้อครับพี่น้อง
ใกล้เคียงกันครับผม
เดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกไปข้างนอกให้นะครับเนาะ นี่ ตัวนี้สูงกว่า150พี่หรอกตัวนี้
สูงกว่าประมาณ150ครับตัว
นี่นะครับเด้อตัวนี้ประมาณ150นะครับเนาะ ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพอใดครับ
ท้องช็อกโกแลต6 7 เดือนแล้วครับผม
ท้องช็อกโกแลต6 จะ 7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ ท้องช็อกโกแลต6 จะ 7 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกที่ไหนครับ
งัวสาวด้วยครับตัวนี้ครับ
งัวสาว
เอ้ยงัวลูกหนึ่งเหรอครับตัวนี้ครับแม่น
งัวลูกแรกนะลูกสองตัวในท้องนะครับเนาะ
ตัวนั้นยังสาวบ่ได้
นี่ ลูกที่สองในท้องช็อกโกแลต
ครับสองในท้องครับ
จักเดือนแล้วก็ครับ
6 7 เดือนครับ
6 จะ 7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องตัวยาวพร้อมตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
55,000 บาทครับ
ตัวนี้ยัง55,000นึงพี่น้องบัดนี้
ครับผมถือก็เก่า
เอาบ่ท่านได้ตีเบื่อจากตัวตีเนาะ
ครับผม
เอาไปจดเอฟได้
ได้ครับ
ตัวนี้หัวโล้นให้แล้วนะครับเนาะ ลึกๆนี่แหละ
หูเพิ่นสีมีห้อยสีอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ
เด้อ หูด้านซ้ายมีห้อยฉีกว่าท่านพี่น้องนี่ นะครับเนาะนิดหนึ่งนะครับ นี่เบื้องทางหน้านะครับ นี่เล็บบ่มีปัญหาแข้งขาดำเบื้องท้ายยางครับอันนี้เบื้องมุมกว้างๆอึ๊บนะครับตัวนี้55,000ได้พี่น้องเด้องัวหัวโล้น
55,000 ครับผม
หาเดินลูกเดิน นี่เบื้องอีกข้างนึงครับอันนี้ อ่ะ นี่นะครับ ตัวใหญ่ เออ นี่นะครับเนาะ ให้เราเห็นบ่ อีกข้างหนึ่ง อ่ะ
นะครับ พี่น้อง ผม
เห็นไป เอา สีบ่มีปานบ่มีด่างครับพี่น้อง
นี่ครับผม
ไม่มี เบื้องข้างนี่ก็แล้วเลยนะครับ 55,000 มาเอา ตัวต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นหัวโล้นคือกันครับ
เป็นหัวโล้นเช่นกันนะครับเด้อ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ออกไปชมข้างนอกอีกนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ก็น่าจะใส่ 150 ด้วยครับ แข้งขาบักใหญ่
บวกครับ
150 กว่าๆ
ครับผม
เออ 150 กว่าๆ ด้วยครับพี่น้องครับ เอาเดินเดินลูกเดิน
มา
โอ้ 150 ไปหลายแล้วครับผม
อันนี้ก็งัวลูกหนึ่งแล้วเด้อครับ
ขี่กัน เออ อันนี้ก็ลูกหนึ่งคือกันนะครับ ครับผม พี่น้อง เอา ใหญ่ยาวคือกันครับตัวนี้ ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องไอ้พริกแดงครับผม
ท้องพริกแดงเด้อครับพี่น้อง
3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับ
ใหญ่ยาว เดี๋ยวจะให้เบื้องหน้านะครับ ตัวนี้จะออกหูยาวจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ นี่โครงสร้างใหญ่ๆ หมู่นี่
สร้างใหญ่ครับ
ลูกบ่ต้องห่วงแล้วครับ ออกมานี่ เออ ยืนสวยแล้วบัดนี้ อ่ะ นะ นั่งมาลูก เออ นี่นะครับเด้อ อ่ะ 150 กว่านะครับ ตัวนี้นี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
55,000 บาทคือกันครับ
55,000 นะครับเด้อ
ผม
เออ โอเค 55,000 ซ้ายนิดนึงครับ
ครับผม
หันหน้าทางซ้ายนิดนึง เออ นี่ 55,000 คือกัน เอา มาเลือกเอาตัวใหญ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแนวหลังนะครับบัดนี้ หน้าเห็นชัดไป นี่หน้าตานะครับ เบิ่งไกลๆ นี่แหละ เบิ่งไหล่ ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้อง
สูงกว่าทุกตัวครับ
สูงกว่าทุกตัวในงัวหัวโล้นนะครับพี่น้องแล้ว นี่ อ่ะ
ประมาณ 152 53 ครับ
152 153 ได้นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งท่าย่างครับบัดนี้ เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ นี่ อ่ะ มาเบิ่งเอา เออ นี่นะครับเด้อ อ่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ เอาเบิ่งไกลๆ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาพี่น้องครับ ผู้จูงนี่เพิ่นสูง 170 เบิ่งเอาพี่น้อง อ่ะ ตำหนิบ่มีหยังเนาะครับเนาะ
นี่ครับผม
ไม่มี นี่เบิ่งแนวหลังนะครับ อ่ะ หมดแล้วครับบัดนี้
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะครับเนาะ ครับ วันนี้คอกของพ่อสิทธิ์ฟาร์มก็มีมาให้ ถือว่าเฟรมใหญ่ก็ทุกโตพุ่นล่ะพี่น้องครับ
ครับผม
อยากได้ตัวใดมาเลือกเอาเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ